เอาครับแหมบุกต่อครับดังก้องฟ้า โอ้หมัดขวาโอ้มึนเลยครับ ไม่มีใครตั้งให้นะครับตั้งเอง
ผู้ใช้ตั้งเองเลยนะ
แต่ว่ามีโดนหมัดเหมือนกันนะครับ หลังๆเนี่ยรถถังเมืองย่าโมครับอย่างดังก้องฟ้าเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยต่อเนื่องครับ มักจะพบกับความพ่ายแพ้เป็นประจำครับ ฝ่ายนี้นะครับดูจังหวะออกแข้งครับไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
อืมเอาสิครับเตะซ้ายแต่เอาแต่หมัดขวาโดนครับหมัดขวาโดนครับของดังก้องฟ้าครับ บวกศอกขึ้นมาแข้งซ้ายต่อยขวาครับฮุกเข้าไปก็บวกศอกขึ้นมาครับน้องปลายฟ้าครับ
เบียดเกมเร็วต่อไปครับเอาแล้วครับแม่ทิ่มลำตัวไป
เข่าอย่างเดียวไม่ดีแน่ครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้แข้งซ้ายครับทำงานได้ดีเหลือเกินครับ ปลายฟ้า
ฟ้าออกไปนำไปก่อนนะครับ ทั้งสามเสียงครับในยกแรกยังเดินต่อเนื่องครับดังก้องฟ้า ต้องการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับ
หยิบคืนมาครับดังก้องฟ้าถึงตัวถึงตัวต่อยหมัดอีกแล้วสับศอกด้วยครับตีเข่าครับยัดไปโอ้ยดอกนี้
ดันให้ทางน้องปลายฟ้าโอ้โดนหมัดครับล้มทั้งยืนเลยครับ
เสียจังหวะลื่นนะครับ เอาครับ แต่ก็ดูไม่ได้มีอาการเมาอะไรครับ แต่ที่แน่ๆคือโดน
น้องปลายฟ้านั่นแหละครับโอ้จะหลุดออกมาจากวิกฤตตรงนี้ได้หรือไม่ครับสูงครับต่อยหมัดขวา นี่ครับแข้งตามมา โอ้หมัดครับมารัวเป็นชุด โอ้แต่น้องปลายฟ้านี่สู้ดีมาก
เตะไม่โดนทั้งคู่ครับ จังหวะโอ้ต่อยตัดลำตัวครับขวางก่อนขวางแล้วตี
เข้าไปทุบครับต่อยขวา โอ้เดินไล่ทุบเลยนะครับเอาแล้วครับมาเป็นชุด น้องปลายฟ้าเอ้ยศอกบวกโอ้โห นี่ครับแข้งก็เป็นสิบแปดทั้งสามเสียงนะครับตอนนี้สิบต่อสิบเจ็ด ก็ยังเดินบุกอยู่ครับต้องการที่จะเก็บชัยชนะแบบน็อกเอาท์ให้ได้ นี่ครับด้วยกระดูกการผ่านมวยด้วยชื่อชั้นนะครับที่เหนือกว่าค่อนข้างเยอะ
สู้ครับนี่
ครับโอ้ โดนไปเยอะมาก
กันเลยครับเดินต่อยหมัด พยายามที่จะ
เอาครับแหมบุกต่อครับดังก้องฟ้า โอ้หมัดขวาโอ้มึนเลยครับ แม่แต่ว่ายังไม่หล่นครับเสริมเรื่องของประสบการณ์เข้าไปเนี่ยเชื่อว่า น่าจะไปได้ไกลครับว่าใจเนี่ยสู้จริงๆ
We have a winner by way of unanimous decision. Red corner ดังก้องฟ้าเกียรติเพชรน้อยยิมบัญชาเมฆ